ครับสวัสดีทุกท่านครับ คือรู้สึก เก่งๆเห็นครูใหญ่มานั่งฟังนะครับ เอ่อเมื่อครั้งแรกๆที่ไปลำปลายมาศนะครับมีผมมีพอการุณพอบุญจง เมื่อก่อนนั้นพอการุณกับหอบุญจงหนุ่มๆนะครับตอนนั้น ตอนนั้นผมยังดำอยู่ นะครับแต่วันนี้ทั้งสองท่านผมขาวแล้ว แต่ว่าพอรุ่งโรจน์ทำไมยังผมดำผมย้อมมาเมื่อวาน ด้านบนซ้ายนะครับ ถ้าเราอยู่ในเครือข่ายเราจะได้ยินอันนี้บ่อยๆ คิดแบบเดิมทำแบบเดิมผลจะเป็นแบบเดิม จริงไหม นะครับมันก็จะวนแบบนี้จริงไหม นะครับถ้าเราคิดแบบใหม่ทำแบบใหม่เหมือนด้านขวา จะได้ผลแบบใหม่จริงไหมนะครับท่านยังไม่ต้องเชื่อนะครับ แต่อยากให้ท่านลองนะครับเขาบอกให้ผมมาขาย PLC ให้ได้นะครับ ยังไม่ขายนะครับให้ท่านลองไปใช้ดูก่อน ก่อนท่านใช้ท่านดูที่กล่องข้าง PLC ดูก่อนว่าวิธีใช้ PLC มีอะไรบ้างนะครับครั้งแรก ที่ได้ยิน PLC คือวันนั้น ไปถามครูต่อยนะครับครูต่อยที่ลำปลายมาศ ผมถามครูต่อยว่าโรงเรียนทำลำปลายมาศทำยังไงครูมาสามเดือน ครูมาห้าเดือน ทำไมทำจิตศึกษาได้ ทำไม สอน พี บี แอล ได้ ครูต่อยบอกว่า PLC คุณภาพ แล้วครูต่อยก็ยิ้มแบบสวยๆแล้วก็เดินจากไป ผมก็นั่งงงอยู่ว่า PLC คุณภาพมันจะทำยังไง ก็เอากลับมาทำกลับมาทำเหมือนที่เราไปอบรมมานะครับ เราก็ทำวงนะทุกคนนั่งนั่งในวงไม่นั่งหัวโต๊ะเพราะ ถ้าเราประชุมหัวโต๊ะคือผู้บริหาร คนที่อยู่ นะในที่ประชุมจะถูกกดโดยหัวโต๊ะนะเราก็นั่งพื้นนะครับนั่งพื้น ทุกคนนั่งพื้นพอเป็นฟา นะครับพอพอเป็นฟาปุ๊บเขาบอกฟาที่ดีคือต้องสร้างบรรยากาศที่ดี ร้อนไปไหมหนาวไปไหม สบตา คนในวงไหมพยักหน้าไหม นะครับ แล้วก็ฟังอย่างตั้งใจ deep listening ที่ผ่านมาเราเราไม่เคยรู้เลยว่าเราจะพูดถึงแค่ทักษะการอ่าน ทักษะการพูดทักษะการเขียน เราไม่เคยพูดถึงเรื่องทักษะการฟัง นะครับเรามาได้ยินบ่อยๆคือตอนที่เราไปลำไปมาศทุกคนต้องมีทักษะการฟัง ครูต้องฟังนักเรียนผอต้องฟังคุณครู นะครับซึ่งที่ผ่านมา เรามองข้ามไปได้นะครับแล้วก็คนที่เป็นฝาก็ต้องเตรียมพร้อม นะครับก็บอกว่าฝาที่ดีคือไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ แต่ต้องทำให้ทุกคนอยากพูด นะครับอันนี้คือฝาผมก็ทำมาตามนี่แหละ note taker note taker ปกติก็จะมีโรงละคนแต่โรงเรียนบ้านหนองยางนี่จะมี note taker สองคน นะครับครูแก้มนี่จะเป็น note taker โดยเขียน พิมพ์ใน Canva นั่งฟังแล้วก็พิมพ์ไปด้วยอีกคนหนึ่งก็จะเขียน พอ PLC เสร็จปุ๊บออกมาลงเพจโรงเรียนทันทีนะครับนี่คือที่หนองยางทำแล้วก็มี photo ถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยก็ทำ ทำไม่เรื่อยพอก็เป็นฟาทุกสัปดาห์เป็นทุกสัปดาห์ มันมีคำหนึ่งที่ครูใหญ่บอกว่าคำว่าทัช ความเชื่อใจ ผมยังไม่มีผมคิดว่า ครูไม่น่าจะเป็นฟาได้เป็นไม่ได้ต้องผอเท่านั้นผอเป็นฟาทุกสัปดาห์ แต่วันหนึ่งอยากลองผมอยู่โรงเรียนนี่แหละ ผมก็บอกคุณครูไป PLC กันนะ ผมมีงานที่ห้องจริงผมไม่มีหรอกผมก็นั่งอยู่ที่ห้องผมให้ครูไปทำ PLC แล้วผมก็แอบถามคุณครูว่า เป็นยังไง PLC วันนี้คำตอบที่ผมได้รับ มันเจ็บปวดมากมันบาดใจผมมากคุณครูบอกว่า เออ ในวงผอไม่อยู่มีแต่คุณครู ดีกว่าตอนที่ผอเป็นฟาอีก <laughs> แต่ทีนี้มันมีคำหนึ่งที่ผมอยากจะพูด ย้อนกลับไปคืนแต่ผมนึกถึงครูใหญ่ได้ครูใหญ่บอกว่าเราต้องใคร่ครวญก่อนถ้าเราจะพูดอะไรถ้าประวิงได้ก็ประวิงวันนั้นผมเลยยังไม่พูดเพราะผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมพูดแล้วผมจะไม่ปลอดภัย <laughs> ผมเป็นลูกผู้ชายผมก็เก็บความรู้สึกไว้เพราะทางโรงเรียนมีผมผู้ชายคนเดียวถ้าผมพูดนี่คุณครูสิบท่านนี่เป็นผู้หญิงผมคิดว่าผมไม่ปลอดภัยเนี่ยแต่มาที่นี่คนเยอะ พยานเยอะผมพูดได้ นะครับ คำพูดวันนั้นที่ผมอยากพูดให้คุณครูคือผมบอกว่าก็ใช่สิพวกเธอรู้แล้วนี่ว่าเป็นฟาเป็นยังไงต้องทำอะไรบ้าง ต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้างเป็น note taker ทำอะไรบ้าง อ่าเป็นคนถ่ายรูปคอยทำอะไรบ้างพวกเธอเข้าใจทำได้แล้วผอก็เลยเป็นคนบุคคลที่ คนไม่สำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ PLC ที่โรงเรียนนะครับ คราวนี้ให้ท่านมองว่า ทั้งจิตศึกษาจิตศึกษาถ้าท่านจะซื้อจิตศึกษาท่านจะซื้อ พี บี แอล ท่านจะซื้อภาษาไทยผ่านวรรณกรรม ท่านต้องซื้อ PLC ไปด้วย เพราะว่าถ้าไม่มี PLC ปุ๊บ มัน PLC มันจะเป็นเฟืองอันหนึ่งที่จะต้องหมุนเพื่อให้นวัตกรรมตัวอื่นมันหมุนไม่ได้ถ้าท่านไปใช้โดยที่ท่านไม่ทำ PLC จิตศึกษาภาษาไทยผ่านวรรณกรรมหรือว่า พี บี แอล มันไปไม่ได้ นั้นพ่อเอกบอกว่าจริงๆแล้ว ของเราเนี่ย PLC นะสำคัญที่สุดให้ผมขาย PLC เยอะๆนะครับเราในวงพ่อเอกรู้ว่ามันว้าวอะไรในวง PLC มีครั้งหนึ่งตอนนี้พี่พี่คนนั้นอยู่มัธยมแล้วชื่อพี่ต้นกล้าตอนอยู่ป หก วันนั้นเราพูดถึงเรื่องจิตศึกษามันเกิดเหตุการณ์ว่า โรงเรียนแจกแจกทุนเด็กพี่ต้นกล้านี่เป็นเด็กป หก พอได้ทุน หนึ่งพัน พี่ต้นกล้าบอกว่า ผมแบ่งให้เพื่อนคนนี้ห้าร้อยได้ไหมครับ ก็แบ่งให้เพื่อน เพื่อนคนที่ได้ห้าร้อยบอกผมแบ่งให้เพื่อนอีกครึ่งหนึ่งสองร้อยห้าสิบได้ไหม วันนั้นด้วยความที่ผมยังไม่ทัดผมไม่เชื่อใจเด็กไม่เชื่อใจคุณครูผมไปถามครูปหกครูผาผมถามว่าคุณครูไปบอกให้เด็กทำแบบนี้ใช่ไหมนี่นี่คือผมไม่เชื่อว่าเด็กคิดเองได้น่าน่าจะถูกครูสั่งมาให้ทำแบบนี้ ครูผาบอกว่าเด็กเขาคิดเองเขาทำเองวันนั้นก็เลยเพิ่ง พยายามจะมีคำว่าทัดกับคุณครูกับเด็กเยอะขึ้นนะครับมันฝากว่าถ้าในวง PLC ท่านไม่มีความเชื่อใจว่าคุณครูทำได้ผู้ร่วมวงไม่เชื่อใจกันว่าแต่ละคนสามารถเรียนรู้แล้วก็ช่วยเหลือกันได้ PLC ก็จะไม่เข้มแข็งนะครับทีนี้ อันต่อมาที่ที่ ผมกับผอ.บรรจงคุยกันคือเราทำ super PLC สามโรงเรียน เพื่อเฉลิมพระเกียรติหนองยางโคกวังวนอนุบาลท่าช้าง จุดแข็งคือสามโรงเรียนเนี่ยระยะห่างไม่เกินสิบกิโล นะครับคุยกับผอ.บรรจงว่า เราอยากทำ super PLC คนที่คิดเหมือนกัน คนที่ทำเหมือนกันเจอปัญหามันเหมือนกัน แล้วก็มีความงอกงามถ้าเขาได้มาคุยกัน นะ มันจะเป็นการส่งพลังที่ดีมากตอนนี้ทำไปสองครั้งนะครับทำไปสองครั้งที่โคงบนครั้งหนึ่งครั้งที่สองนี่ทำล่าสุดคือเป็นการวิพากษ์แผน quarter สาม นะครับมาทำที่หนองยาง ก็ได้เห็นพลังของคุณครูทั้งสามโรงเรียน ที่เขาคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับซึ่งครั้งที่สาม เราจะทำวันที่ยี่สิบแปดกุมภาที่ อนุบาล ก็จะมีทีมทีมจังหวัดพอกันลุนพอเอกหลายท่านนี่ไป นะครับก็จะใช้งานพวกท่านให้คุ้มค่าที่สุดนะครับไปเป็นฟาให้ นะครับอันนี้ เพราะว่าผมมองบุญจงมองว่าถ้าเราหมุนอำเภอ แต่ละอำเภอแล้วก็หมุนในเขตแต่ละเขต นะครับแล้วก็หมุนเป็นทั้งจังหวัดนะการหมุนของ จากเฟืองเล็กๆไปหาเฟืองใหญ่มันน่าจะไปได้ดีนะครับแล้วล่าสุดที่ที่ทำ นะครับมินิ PLC ให้ทุกท่านยกโทรศัพท์ขึ้นมาครับเปิดไลน์ เข้าไปในเครือข่ายนะครับในนั้นผมส่งไปว่ามินิ PLC โรงเรียนอนุบาลท่าช้าง วันนั้นเป็นวันที่ ผมกับผอ.บรรจงเนี่ยไปเพื่อประโยชน์ของทางราชการคือไปไปนิเทศปีโอนิตนะแต่นิเทศเก้าโมงผมก็เลยบอกว่าจะขอทำมินิ PLC กับโรงเรียนอนุบาลใช้เวลาประมาณสามสิบนาที ผมบังคับให้ผอ.บรรจงเป็นฟา เพราะผมเป็นประธานศูนย์ผอ.บรรจงเป็นรองประธานศูนย์ต้องฟังผม ท่านก็เป็นฟาให้ผมเป็น note taker ผมจับเวลา สิ่งที่ผมกับผอ.บรรจง ไม่ได้คุยกันเรามองดูคือผมดูแววตาที่คุณครูเวลาเขา แชร์ความงอกงามเราเห็นแววตาเขามีความสุข เขาเห็นเด็ก ได้มีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือสิ่งที่ผมกับผอ.บรรจง ไปเช็คดูว่าโรงเรียนอนุบาลท่าช้างเป็นอย่างไรและได้เห็นพัฒนาการเพราะฉะนั้น PLC PLC อย่างที่คุณต่อยว่าผมได้ข้อสรุปแล้วครับ PLC ที่มีคุณภาพคือ PLC ที่ ไม่มีผอ.อยู่ในวงขอบคุณครับ